คุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่า
ไม่ไปหรอกไปไม่ถูกแก๊สก็จะหมดเหมาไหม ถ้าเหมาไปให้
อยากด่าแต่ไม่กล้า
เนี่ยเจ๊ใช้เด็กล้างถ้วยไงน้ำไหลไปท่วมร้านฉันหมดแล้วเนี่ย
มั่วหรือเปล่าตอนนี้ยุ่งอยู่จะอะไรนักหนาเนี่ยฮะมาพูดอยู่ได้ตอนเนี้ย
เถียงก็สู้ไม่ได้
มึงเอาเปล่า
หมดปัญญาสรรหาคำด่าใหม่ๆหันมาทางนี้เลยค่ะปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยค่ะตุ๊กตาลูกพูดรุ่นปากไม่มีหูรูดที่ช่วยปลดปล่อยความรู้สึกอัดอั้นตันใจในตัวคุณเพียงแค่คุณกด
ขับแท็กซี่แล้วไม่รับผู้โดยสารอ่ะกลับบ้านเลี้ยงควายไป
แก๊สจะหมดไม่เห็นเลย
หมดยังไงเต็มถังอยู่เนี่ยเห็นนะเว้ยอย่ามาหลอกเลยจะไปไม่ไปวะ
ไปครับขึ้นมาเลยครับ
เด็กหมาอีฟันเหยินอีผัวไม่รักแต่ก่อนเนี่ยป้าด่าสู้เขาไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ถ้าไม่กราบป้าป้าก็ไม่หยุดด่านะของดีจริงๆ
ด้วยทีมงานที่มีคุณภาพของเราที่จะคอยอัปเดตตุ๊กตาให้ดียิ่งขึ้นคุณจึงมั่นใจได้ว่าตุ๊กตา
มั่นใจอะไร เขาอัดเสียงไม่อยู่เนี่ยจะมาพูดให้เสียงเข้าทำไมรีบออกไปเลยนะถ้าไม่อยากถูกตบอย่าไม่รีบไปอีก
ขายของอยู่ไม่เห็นหรอด่าอยู่ได้โอ๊ยไปแล้ว
และนี่ลูกพูดดีไซน์หัวเข็มขัดที่ตอบรับกับไลฟ์สไตล์แบบคุณ
พวกมึงมันอนุบาลพวกเด็กเมื่อวานซืนเดี๋ยวกูพามึงเข้านอนเพราะกูพ่อทุกสถาบัน
โหชอบดิพี่ตั้งแต่ผมใช้ลูกพูดนะผมนี่ด่ายังกันแรปอะพี่
คุณคิดว่าปากไม่มีหูรูดแบบนี้มันจะดีเหรอครับคุณมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะไม่เป็นแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดินเข้าไปดูเร็ว ดูดิตายจริงเปล่าพี่ดูเลือดดิ ตายปะเนี่ย
ปากไม่มีหูรูดอย่างเนี้ยทิ้งไปเถอะครับ ค่อยๆพูดคิดให้ดีๆถุงขยะฮีโร่อยากให้คนไทยใช้ปากอย่างมีหูรูด ถุงขยะฮีโร่คิดดีปากมีหูรูด